เรื่องพระสุธนมโนรา ณ เมืองปัญจานนคร เป็นเมืองที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ ชาวเมืองอาศัยอยู่อย่างสุขสบายและสงบร่มเย็น มีกษัตริย์ผู้ครองเมืองคือท้าวอาทิตยวงศ์ และพระมเหสีชื่อพระนางจันทราเทวี ทั้งสองพระองค์มีพระโอรสชื่อว่าพระสุธน พระสุธนเป็นเจ้าชายรูปงาม กล้าหาญ ทั้งยังมีจิตใจและอุปนิสัยดีงามสมรูปอีกด้วย จึงเป็นที่รักยิ่งของพระบิดาพระมารดา ตลอดจนชาวเมืองทุกคน ณ เขาไกรลาศดินแดนมหัศจรรย์ที่อยู่ไกลโพ้น มีเมืองกินนอน ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกคนครึ่งนก กษัตริย์ผู้ครองเมืองคือท้าวปทุมราช และพระมเหสีชื่อพระนางจันทกินรี มีพระธิดาแสนสวยเจ็ดองค์ ท้าวปทุมราชและพระนางจันทกินรีนั้นรักพระธิดามาก โดยเฉพาะพระธิดาองค์สุดท้องที่ชื่อว่ามโนรา ซึ่งเป็นสาวน้อยผู้น่ารักและงดงามที่สุด ทุกวันเพ็ญนางกินรีทั้งเจ็ดชอบออกไปเล่นน้ำที่สระใหญ่กลางป่าหิมพานต์ วันหนึ่ง โหรหลวงทำนายว่ามโนรากำลังมีเคราะห์และต้องพลัดพรากจากเมือง ท้าวปทุมราชเป็นกังวลมาก รีบสั่งห้ามพระธิดาทุกพระองค์ไม่ให้ออกไปนอกวังอย่างเด็ดขาด แต่เมื่อถึงวันเพ็ญมโนราและพี่ทั้งหกอยากออกไปเล่นน้ำเหมือนทุกครั้ง จึงชวนกันแอบหนีออกไปที่สระนั้นอีก ในวันเดียวกันนั่นเองนายพรานชาวเมืองปัญจานนครชื่อพรานบุญออกล่าสัตว์ในป่าลึกจนเข้าไปถึงป่าหิมพานต์ บังเอิญเห็นฝูงกินรีแสนสวยถอดปีกและหางและลงไปเล่นน้ำในสระอย่างสนุกสนาน พรานบุญตกตะลึงในความงามของนางกินรีทั้งเจ็ด และคิดจะจับตัวไปเป็นของขวัญถวายพระสุธน จึงใช้บ่วงนาคบาศซึ่งเป็นของวิเศษสำหรับจับสัตว์หิมพานต์ขว้างไปที่นางกินรีที่สวยที่สุดในฝูง นางนั้นก็คือมโนรา มโนราตกใจมาก อ้อนวอนขอให้ปล่อยตัวนาง แต่พรานบุญไม่ยอมใจอ่อน รีบเก็บปีกและหางไว้ และสั่งให้มโนราเดินตามกลับไปที่เมืองปัญจานครแต่โดยดี ส่วนนางกินรีทั้งหกผู้เป็นพี่นั้น ไม่สามารถที่จะช่วยน้องเล็กได้ เพราะกลัวฤทธิ์ของบ่วงนาคบาศ จึงจำต้องบินกลับเมืองกินนอนด้วยความโศกเศร้า พรานบุญนำมโนรามาถวายแก่พระสุทน พระสุทนรู้สึกรักมโนราตั้งแต่แรกเห็น จึงพานางไปพบพระบิดาพระมารดา และขอให้จัดงานอภิเษกให้ตนกับมโนรา ท้าวอาทิตยวงศ์และพระนางจันทราเทวีเห็นชอบและจัดงานอภิเษกให้ด้วยความยินดี พระสุทนและมโนราจึงได้ครองรักกันอย่างมีความสุข เวลาผ่านไปไม่นานนัก มีข้าศึกยกทัพมารุกรานเมืองปัญจานคร พระสุทนจึงอาสานำทัพออกไปต่อสู้ป้องกันเมืองแทนพระบิดา ในระหว่างนี้เองมีพราหมณ์เฒ่าผู้หนึ่ง ซึ่งอิจฉาและมีเรื่องเคืองแค้นต่อพระสุทน เข้ามาเพชรทูลท้าวอาทิตยวงศ์ว่า พระมโนราเป็นอมนุษย์กาลกินี ส่งผลให้บ้านเมืองที่เคยสงบสุข กลับเดือดร้อนเพราะภัยสงคราม และอาจจะถึงกับเสียเมืองแก่ข้าศึกก็ได้ มีหนทางแก้เพียงทางเดียวเท่านั้น คือต้องจับมโนราไปบูชายัญโดยเร็ว เพื่อช่วยให้บ้านเมืองพ้นเคราะห์ ท้าวอาทิตยวงศ์ขัดพราหมณ์ผู้นี้ไม่ได้ เพราะมีข่าวลือที่ทำให้ชาวเมืองพากันเชื่อในคำกล่าวหานี้ด้วย บ้านเมืองในช่วงสงครามครั้งนี้จึงระส่ำระสายและวุ่นวายยิ่งขึ้น ทั้งท้าวอาทิตยวงศ์และพระมเหสี ต่างก็ทุกข์ใจและเศร้าใจอย่างยิ่ง เพราะต่างก็รักและเอ็นดูมโนรามาก และรู้ดีว่าพระสุทนยิ่งรักนางดังแก้วตาดวงใจ แต่ไม่ว่าจะสงสารและเห็นใจมโนราเพียงใดก็ตาม ท้าวอาทิตยวงศ์ต้องจำใจให้จัดพิธีบูชายัญมโนราเพื่อรักษาความสงบและสร้างขวัญกำลังใจแก่ชาวเมือง มโนรานั้นเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดและยินยอมเข้าพิธีบูชายัญแต่โดยดี นางขอเพียงได้ใส่ปีกและหางเพื่อร่ายรำในพิธี พระนางจันทราเทวีจึงนำปีกและหางมาคืนให้ด้วยความโศกเศร้า เมื่อถึงพิธีบูชายัญ มโนราร่ายรำอย่างสวยงาม แล้วบินขึ้นฟ้าหายลับตาไปทันที ระหว่างทางกลับไปยังเมืองกินนอน มโนราต้องบินผ่านป่าหิมพานต์ นางจึงแวะที่ชายป่าเพื่อกราบฤาษีกัสสปะ ฤาษีกัสสปะเห็นว่านางกินรีน้อยผู้นี้ดูเศร้าสร้อยนัก จึงไถ่ถามทุกสุข มโนราเล่าให้ฟังในเรื่องราวทั้งหมด และบอกว่าหากพระสุทนตามนางมาจนถึงที่นี่ ขอให้ฤาษีกัสสปะช่วยห้ามมิให้พระสุทนตามนางต่อไปอีก เพราะหนทางข้างหน้านั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากและอันตรายมากมาย แต่ถ้าพระสุทนมุ่งมั่นที่จะตามไปให้ได้ ก็ขอฝากสิ่งของไว้ให้นำติดตัวไปด้วย ได้แก่ ผ้ากำพล แหวน และผงยาวิเศษ และช่วยบอกทางไปยังเมืองกินนอน รวมทั้งวิธีป้องกันภัย เมื่อมโนรากลับมาถึงเมืองกินนอน ท้าวปทุมราชและพระนางจันทกินรี รวมทั้งพวกพี่ๆต่างดีใจกันมาก แต่ขอให้มโนราพักอยู่ที่ปราสาทนอกเมืองสักระยะหนึ่งไปก่อน แล้วค่อยทำพิธีชำระกลิ่นสาบมนุษย์ จึงจะรับกลับเข้าไปอยู่ในวังชั้นในได้ตามเดิม หลังจากพระสุทนสู้ศึกจนได้ชัยชนะกลับมาแล้ว ก็รีบเดินทางเข้าเมืองด้วยความดีใจ แต่กลับต้องโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อได้รู้ว่ามโนราจากไปเสียแล้ว พระสุทนเฝ้าคิดถึงแต่มโนรา และตัดสินใจว่าจะออกเดินทางไปตามหานางอันเป็นที่รักกลับมาให้ได้ เมื่อเดินทางไปจนถึงชายป่าหิมพานต์ พระสุทนพบฤาษีกัสสปะ ซึ่งพยายามเหนี่ยวรั้งไม่ให้พระสุทนเดินทางเข้าป่าไปตามมโนรา เพราะหนทางยาวไกลและเต็มไปด้วยภัยอันตราย แต่พระสุทนยังคงมุ่งมั่นยืนกรานที่จะไปให้ได้ ฤาษีกัสสปะจึงมอบสิ่งของที่มโนราฝากไว้ และบอกความตามที่นางสั่งไว้แก่พระสุทน อีกทั้งเส้นทางที่จะไปยังเขาไกรลาด และวิธีป้องกันภัยระหว่างการเดินทาง พระสุทนกราบลาฤาษีกัสสปะ แล้วรีบออกเดินทางทันที พระสุทนเริ่มทำตามความที่นางมโนราสั่งไว้ โดยจับลูกลิงมาแล้วอุ้มเข้าป่าไปด้วยกัน หากลูกลิงเก็บผลไม้ในป่าต้นใดมากิน แสดงว่าต้นไม้ต้นนั้นปลอดภัยและไม่มีพิษ พระสุทนก็เก็บมากินเป็นอาหารประทังชีวิตได้ จากนั้นจึงไปนอนนิ่งที่ลานกว้างกลางป่า แล้วเอาผ้ากำพลซึ่งเป็นผ้าหนังสัตว์มาคลุมตัว นกยักษ์ตนหนึ่งบินผ่านมาเห็นเข้าก็คิดว่าเป็นสัตว์ป่าจึงโฉบเอาตัวพระสุทนไปไว้ที่รังของมัน เมื่อถึงรังนกยักษ์พระสุทนตบมือและตะโกนเสียงดังทำให้นกยักษ์ตกใจแล้วก็บินหนีไป พระสุทนรีบปีนลงมาจากรังแล้วรีบเดินทางต่อ พบพญาช้างตัวมหึมามายืนขวางทาง พระสุทนจึงเอาผงยาวิเศษทาตัวแล้วเดินลอดขาช้างไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อเดินทางต่อมาพบช่องเขากระทบซึ่งมีภูเขาสองลูกเคลื่อนเข้ากระทบกันอยู่ตลอดเวลา พระสุทนจึงใช้ผงยาวิเศษทาตัวแล้วเดินผ่านไปได้ พระสุทนฝ่าฟันอุปสรรคและอันตรายมากมายด้วยความมุ่งมั่นกล้าหาญและไม่ย่อท้อแม้แต่น้อย เมื่อไปถึงริมแม่น้ำใหญ่ที่ไหลเชี่ยวกราก พระสุทนเจอยักษ์ตนหนึ่งตัวสูงเท่ากับต้นตาลเจ็ดต้นต่อกันจึงทาผงยาวิเศษที่ปลายลูกศรแล้วใช้ธนูยิงใส่อย่างแม่นยำจนเจ้ายักษ์ร้ายล้มลงนอนพาดสองฝั่งของแม่น้ำ พระสุทนใช้ร่างของมันเป็นสะพานเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง มาถึงป่าซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้หนามที่ขึ้นทึบเต็มไปหมดจนไม่สามารถเดินผ่านไปได้ พระสุทนมองหารังนกยักษ์และสังเกตดูว่านกฝูงใดบินกลับมาจากทางทิศเหนือซึ่งเป็นทางที่จะไปยังเขาไกรลาด แล้วพระสุทนก็ปีนขึ้นไปแอบในรังของนกตัวหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้นพระสุทนรีบซ่อนตัวอยู่ในปีกของนกยักษ์ก่อนที่มันจะบินออกไปหากิน ขณะที่ฝูงนกยักษ์บินผ่านสระอโนดาต พระสุทนปล่อยตัวลงจากปีกนกแล้วร่อนลงทันที เป็นเวลาเดียวกับที่นางกำนัลจากเมืองกินนอนพากันเดินทางมาตักน้ำจากสระอโนดาตเพื่อนำไปใช้สรงตัวมโนราในพิธีชำระกลิ่นสาบมนุษย์ พระสุทนซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ขณะที่นางกำนัลกำลังตักน้ำในสระอโนดาต เมื่อได้ยินพวกนางพูดถึงเจ้าหญิงมโนราพระสุทนดีใจที่ได้รู้ว่ามาถูกที่แล้วจึงอาสาช่วยนางกำนัลไปตักน้ำในสระ แล้วแอบใส่แหวนของมโนราลงไปในหม้อน้ำใบหนึ่งด้วย เมื่อมโนราเริ่มสรงน้ำชำระตัว นางกำนัลค่อยๆรดน้ำจากเหนือศีรษะ และทันใดนั้น แหวนที่พระสุทนแอบใส่เอาไว้ก็ไหลตามน้ำลงมาสวมที่นิ้วของมโนราพอดี ทำให้นางรู้ว่าพระสุทนได้ตามมาถึงที่นี่แล้ว จึงรีบส่งนางกำนันไปดูแลเรื่องอาหารและที่พักแก่พระสุทน ส่วนตัวนางเองก็รีบไปเข้าเฝ้าพระบิดาพระมารดา และเล่าเรื่องราวทั้งหมด ท้าวปทุมราชและพระนางจันทกินรีชื่นชมในความรักที่พระสุทนมีต่อมโนราจึงให้เข้ามาที่วัง แต่ขอทดสอบโดยให้ยกศรวิเศษและยิงธนูแข่งกับเหล่าคนธรรพ์ ซึ่งพระสุทนเป็นผู้ชนะทุกครั้งไป ท้าวปทุมราชพอพระทัยในพระสุทนมาก แต่ยังขอทดสอบครั้งสุดท้ายด้วยการให้พระธิดาทั้งเจ็ดแต่งกายเหมือนกันแล้วมานั่งสลับที่กันและให้พระสุทนชี้ว่านางใดคือมโนรา พระสุทนหนักใจมากเพราะตั้งเพ่งมองจากระยะที่ไกลมากๆจึงตั้งจิตอธิษฐานว่าตนนั้นรักมโนราเท่าชีวิตและซื่อสัตย์มั่นคงต่อนางเสมอมา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้รู้ด้วยเถิด พระอินทร์ได้ยินคำอธิษฐานนี้จึงแปลงกายเป็นแมลงวันสีทองบินไปเกาะที่ผมของมโนรา พระสุทนจึงชี้ได้อย่างถูกต้อง ท้าวปทุมราชและพระนางจันทกินรียอมรับด้วยความยินดีแล้วจัดงานอภิเษกให้พระสุทนและมโนรา พระสุทนและมโนราอาศัยอยู่ที่เมืองกินนอนได้สักพักก็ขอลากลับไปหาพระบิดาพระมารดาของตนและครองเมืองปัญจานครยังมีความสุขตลอดไป